งก็ได้เนาะ
เออ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่ยายยงเสียชีวิตพี่น้องรู้ข่าวไหมครับ
เออนี่
เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวครับโรคมะเร็งลำไส้
รายงานรายงาน รายงานหน่อย
นะฮะสังเกตดูว่า วี ซี ดี ตลกชุดล่าสุดไม่มีแม่ยายยงนะครับก็คงเหลือแต่พวกเราทีมตลกที่ยืนอยู่ข้างบนนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือโอกาสดีแล้วครับแล้วก็มาทำบุญที่วัดก็ถือโอกาสนี้สงบนิ่งสักหนึ่งนาทีแด่ดวงวิญญาณแม่ยายยงด้วยกันนะครับผมครับ
เนี่ย เฮ้ยกูบ่อยู่เด้อ ไอ้สิอยู่ก็อยู่เด้อ
ขอบคุณครับที่สงบนิ่งครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาแม่ยายไป
ขอบคุณนะ
เร็วเร็ว
เอามึงเป็นบ้าอะไรกันแล้วพูดถึงแม่ยายยงพากันวิ่งนี่ฮะ
เฮ้ยยายมอด
ฮะ
ทางหลังเจ้า
มันเป็นไร
อุ้ยหลังเจ้า
มันก็ว้าย
ว้าย มาเด้อกว่าเด้อ
โอ้ย ฮะฮะ
โอ้ย
โอ้ยช่วยด้วยหลอกผี
เยอะ
ผีหลอก
ผีหลอก
นี่
โอ้ย
โอ้ไม่ยายยง เจ้าแลนหยัง
เอาหมูเจ้าแล่นอีหยังกัน
เอา
อันมุข่อยย่านเจ้า
เอา ข่อยกับญาติข่อยคือกันแล้ว
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
เห็นจังไหนนี่จับข่อยไว้เนี่ย
โอ้ย
ไม่ยังเลยเนี่ย
ข่อยญาติข่อย
ว้าว
โอ้ย
ย่านเจ้าของแกจะสิหนีเจ้าของมุมมันเนี่ย
เอาใส่คุก
จับข่อยเนี่ย
เอาใส่คุกเอาใส่คุก
อันให้กูเว่าซะเถอะไป
ไอ้หยังอีกบ้านเนี่ย
ระวังอียงตายแหละก็อีแหลมว่าทันตายนี่ขันกูพออยู่ป่าอยู่ข้านกูแล่นหนีอีแหลมพุ่นได้ก่อนหมู่
โอ้ ก็เป็นไง
บ่ว่าแต่เจ้าบ่ว่าแต่เจ้า
อะไร
คอยไปไต่เขียนคือกันคันไปพ่อยืนแข่งยังอยู่ขั้นท้ายคอยสิทุบหมอแบททีมละแล่นอย่างบ่ชิดชีวิตคือกันล่ะ
ภาคปัญญังแล้วกูสนุกอ้อมเฉียดปัญญังละ สุเรนหนีป่าของเขียดกูก็จะเอาไปอ้อมเนี่ย
เออเอา
เนี่ยมึงเหรอมึงเหรอ เนี่ย
พี่น้องเอ้ยมัน
มึงยื้อกูว่าได้ดิ
เบิ่งเบิ่งลิงกับขี่กันขาดดอกกัน
พี่
เจ้าก็หาแต่เนื้อเปรียบเทียบ
พี่
อันนี้หนัง
ตายอีหลีบ่เพิ่น
เออตายอีหลีหละ
ตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นแล้วเป็นหยังบ่ไปพิษไปเกิด
ไปพูดไปเกิด
ก็บ่ไปพูดไปเกิดมาวันเวียนน้องนุ่งทำไมเหรอ
เริ่มกันนะ
ไปว่าได้ดอกแหลม
ฮะ
ไปว่าได้
มันเป็นพี่สัง
คือจังสีตายอีหลีหละไปพูนไปหอดนรก
วายโอ้โหพ่อจ้าย่อมพี่บานมอนี่
เออ
พ่อเบิร์ดสุวัจจาโยมพี่บาน
เรามาหยังสัน
โยมพระบาลเพิ่นบ่รับกู
เอา
เหตุไฉนเราพี่ จ้าย่อมพี่บานจำบ่ลาพี่
ก็บ่รับแล้วว่ากูเฒ่ากูขึ้นต้นงิ้วว่าได้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามเนี่ย
มีอยู่สันบ่
กลับมาหยังสั่น
ยอมพระบาทบอกคอยว่ามาเอาซุ่มนุ่มๆไปขึ้นกกงิ้วให้แน่พะนะ
กลับขึ้นมาเอาคนหนุ่มไปขึ้นต้นงิ้ว
เออคอยเท่าแล้วบ่ต้องตายดอกว่าหันไปเอาซุ่มนุ่มๆ
อันคนอยู่นี่มันมีคนหนุ่มมีแต่คนเฒ่า
โอ้ยจืดเลย
เอา
แต่เดี๋ยวนี่กูอยู่วัดบางปิ่งนี่กูเท่าไหร่กูมองเชียงใหม่ก็ไม่เห็นได้เลย
ไหวคือกันย่างชั่วมือนี่ก็ได้กงโกะย่างแล้วล่ะ
ตี
เออ เออเฒ่าหลาย
เอ้ยทำไมลำบากได้กันเท่านี่ก็ได้
เออ
แต่ว่ากูเลี้ยใจกูสร้างอีนึงอยู่นี่กูมันใสแห้ง
ผู้ใดล่ะ
แหลมเอ้ย
เออ
มึงก็ต้องเฮ็ดมึงก็เท่าละละ ก็ต้องมาซักน้ำมาตูดอกมาตูเป็นคนหนุ่ม
เอามึงมาพิการมึงเห็นแล้วสแตกยังสั่น ห่วย
นั่นว่าหัวกูมากมากได้ยางทานเนี่ย
เป็นยัง
เอาชะลี
เออ
เห็นแล้วผู้เสียเอาไปให้ย่อมมาทูดนั่น
เสียเอาไผล่ะพี่
เสียเอาอีจื่นกับอีมอด
คือว่าจังสาร
ว้าย
ว่าไปว่าไป
โอ้ย แม่ใหญ่ยกเอ้ยฉันขอเธองวดหลดฉันยังไม่หมดเลย
ว่าว่า เออ
ว่าได้เกี่ยวละเอามันซุ่มตัวลูกตัวเมียดีๆนี่ละ
เว้าไปเจ้าก็ได้ ตัวอยู่ใสหรอก
ว่าตัวจังไหนวักแรกกูเห็นมันท่ออยู่เดี๋ยวนี้ยังไม่ทันเข้าวงมันซะมันว่าว
เออ
เออ
เอาว่าตัวจะได้มันมีแนวตัวอยู่
นี่หลังเราผ้ามึงตัว
โทรศัพท์ดิ
นั่นแล้ว
เออ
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 เจ้าเจ้าเจ้าเว้า
ว่าบอกเรื่องนี้นะพี่
ว่าเรื่องไหนเอาซะลี่
ปีนี้
อ้าว
<laughs> ขาตีพี่
มึงมามันหัวมันสับปะหลังจี นั่น เออซุ่ม เออ
ทหารทุกคน ทหารทุกคนหมอบลงหมอบลงเราสู้เขาไม่ไหวดอก
บอกจ้ะ ทำไมล่ะ
ดอกแก๊บเราเปียก
ดอกแคบเราเปียกโอ้ยมันสมัยเก่าโพดดอกแคบเราเปียก
จุดดอก
ซุ่มบ่เคยตายมันละย่านได้ยินเสียงกับโผก
ว้าย อันพี่น้องอยู่ดีสบายอยู่บ่
เป็นยัง
เขาเอิ้นมาคนผู้ให้ย่านตาย
อืม
บ่บังยายยงนี่นะ
เออ
เออ
มาวัดบางปิ้งปีนี้คือสิ่งกว่าเก่าแต่พี่
ห่วยแตงโตให้มันทันไหมได้ไหม
จังหวะ
โอ้ยข่อยว่ามันสาวญี่ปุ่น
ห่วยพูดแล้วพูดแล้วเป็นจะได้เป็นทหารกินง่ายบ่เจ้าว่า
เออเออเออใครมาบ่วัดบางปิ้ง
ปาดบ่เคยมาในถ้าเป็นสาวซ้ำน้อยมาหากินอยู่พี่แล้ว
แถวบ้านแถวสมุทรสาครเพีย
เออมากับแม่ข่อย
โอ้มาขายก๋วยเตี๋ยวติพี่
บ่แมน
มาขายตับกหุ่ง
บ่ถือ
มาแมนมาแมนแล้วมาขายลาบ
ให้สิบริโภคน้ำกู
เอาจะมาหยัง
มาเป็น
ปาดหากินแบบบริสุทธิ์ตัวเนี่ย
ไม่
โอ้ดีใจนั่นเด้อพี่ อันโทษเถอะ อันนั้นเป็น หลายคนที่บ่น้ำกันอยู่บ่
เอาก็มีมึงมีพวกอยู่ละเนาะ
ผู้ใดแน่ล่ะพี่
เอากับแม่มึงเดี๋ยวพูดนึง
โอ้ย
อดหวาน
ว่าจะถาม
กูบอกว่าจะไปถามอีโยงมัน
อีจืน
จ้า
เจ้าคือโบสิ่งคือยาย
จากแต่งตัว
คือยายยงเนี่ย
สูน่ะ
ไปอยาก
กูเนี่ยเนี่ย
ไม่อย่างนี้วะ เออสิ่งสิ่งเนี่ย
ไม่ได้ยากจัก
อ้าวกูคือบ่มั่นใจน้ำหมูแท้
อีหมอดมึงจะหือเสือขึ้น
สิเอาสิ่งซ้ำไหน
โอ้
โอ้
สิ่งสิ่ง
ปาดอีเจือนนี่นบมึงตีเนี่ย
โอ้ยจะมาถ่วงยังน้มข่อยบ่ตอนนี้น่ะ
บอกมึงเอ้ย
ยายจืนก็แม่นความมันน่ะนมเจ้าเขาว่ามันหม่ำเมืองพ้นปาดอีนางไฟไหม
ดูอีฝ่ายดูโอ้ยมันคือข้าวต้มมัดเถอะเว้ย
อีหยังคะบ่เคยเห็นนางเอกมนรักลูกทุ่งหรือคะ
อ๋อนี่เหรอนางทองกวาว
อืม
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวมึงเจอกับหมัดเคลี้ยงควาย
ไอ้ปอบมึงมาจบตั้งนานละเรื่องนั้น
เอาเรื่องไหนมาแทน
มีเรื่องไหม
เรื่องไหน
จะขอแนะนำนางเอกคนใหม่ให้พี่น้องรู้จักนะครับเอาลุกขึ้นหน่อยนางเอกนางเอกหนังเรื่องใหม่
ปังปังคุงอยู่บ่
แก้ชุดออกเร็วเร็วเร็วสมกับคำแนะนำได้ไหม
ปอบมึงยังมาทำแก่อยู่เออ นี่
อืม
โอ้โห
โอ้ยอีปอบแหลมมึงเอ้ย
มันยัง
มึงเห็นลานวัดเป็นในทะเลไปไหนนี่
เอากูว่ามันต่อได้ซากลากหลายๆเนี่ย
ทำไมยังมาใส่ทูพีชแก้ออกมันบ่แม่นทะเลอีปอบมึง
พอแล้วซ้ำนี่ก็พอแล้วพอแล้ว
เฮ็ด
โอ๊ยโอ้ย
อันเถาที่ตายมึงยังใส่เสื้อในทันสมัยอยู่นะมึง
จังไหนจังว่าท่านสมัย
นี่แหละเขาเรียกเสื้อในบลูทูธมึง
เอา
โอ้ย
คือว่าบลูทูธอยู่เนี่ย
เอามันไม่มีสายรัดเนาะ วังหนึ่งนี่กูแก่กางเกงมึงกูอยากเห็นกางเกงในบลูทูธมึงเฉย
ไม่อยากเห็นว่าเขาว่าเห็นดอกมันลุกเขาดักมาแล้ว
ไอ้ให้ยังเลยเนี่ย
บ่อยจะได้คนตกใจ
ตกใจให้ยัง
ไปเห็นดากลิง
ว่าบาปว่าจะยกแขนสูงหลายเถาะเอานั่งลงแนะนำเจ้าของเนี่ย
ผู้ขาแหลมทองการแพทย์หรือแหลมทองฟ้าตะอื่นเอ็มร้อยห้าสิบส่งมา
แรงเกินใครใจเกินร้อยเอ็มร้อยห้าสิบ
แม่น
จ้าดิฉันเนี่ยยายหมอดพรขุนเดชเด้อพี่น้องเด้อหลานยาโม
อืมกาแฟตองห้าคุณแม่นกน้อยส่งมา
จ้าอยู่เมืองไทยนี่คำมอดพรขุนเดชชื่อแต่ว่าไปอยู่เมืองจีนนะเขาก็เปลี่ยนชื่อให้ฉันใหม่เบิดละเป็นชื่อจีนนะ
โอ้มีซื้อจีน
จ้า
ซื้อจีนซื้อว่าจังใด
ที่นู่นเขาเรียกดิฉันว่าแม่นางเหยปี
เฮ้ย
แม่นางอะไรนะ
แม่นางเหยปี
ทำไมมันถึงปี
ก็ดิฉันแช่น้ำนาน
โอ้ย
โอ้
มัน
คักเนาะ
เปื่อย
เปียเบิดโตมันเนี่ย
มีซื้อจีนละอวดผู้นั้นอ้างผู้นี้เนาะ
อ้าว
แต่กูมีอยู่กูยังว่าอ้างผู้ใดซื้อจีน
มึงก็ไม่ชื่อจีน
โอ้
เฮ้ยแหงมวนก็ซื้อมึง
โอ้แหลมท้องการแพทย์ก็มีซื้อจีน
เออมีเหรอเว้ยเนาะ
ซื้อจีนนี่ซื้อว่าจังใด
แม่นางเหานี่
โอ้ <laughs> นี่เหรอแม่นางเขานี่
อืม
ใช่
<laughs> โอ้แม่นางเขานี่
อืม
แม่นาง
ไป
โอ้ยมันก็มันคือมักไว้โดนแต่ไหน
ใส่เหล่าโท
ดิ
ยายยาย
หืม
แนะนำตัวเองให้พี่น้องรู้จัก
มันหูจักแล้วล่ะหูจักว่าแม่ยายย่องแล้วล่ะ
เด็กน้อยโมหู
โอ้
โมหูโมหู
มาหูแต่นามสกุลคอยท่านน่ะละ
นามสกุลแบบได้อีกบ่เนี่ย
อ้าวนามสกุลคอยเก่าน้ำแม่คอยแล้ว
อ้าวคือบอกนามสกุลน้ำพอ
เอาจากไหนพ่อกูจื้อหน้าบ่ได้มันหลายคน
เอา
โอ้แล้วบ่มีแล้วบ่ได้นามสกุลน้ำพอ
ปันนั่น
มาเอาแต่น้ำอีแม่
นามสกุลน้ำแม่นามสกุลว่าจังใด
นางยอง
อืม
แหงดี
แหงดี
ฮะ นางยง
แหงดี
อ๋อ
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 งงงงงง อืม
งงหาแม่
อันนี้บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ส่งมานะครับอ่ะ
จ้า
ส่งมาใช่ไหม
อะไรยาย
ค่ะ
ยายยายชื่ออะไรครับ
โอ้ยสิให้บอกให้หยังเดี๋ยวนี้
ฉัน ไม่อยาก
อีเนี่ยน่ะย่างกายคอกเป็ดเทพเป็ดเทพนั่งเอิญซื้อมันเลย
อุ้ยโง่เป็นตะกุตื่นแท้
เอาไม่ได้ตื่นเด้
ตายตายตาย
เป็ดเทพจังไรสิเมื่อซื้อกูได้มันเป็นสัตว์นั่น
เอาเอิญซื้อมึงอีหลี
เอิ้นจังไหนเอิ้นจังไหน
ย่างกายไปมันไฟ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 
โอ้
กูได้ยินอยู่
อีหลีน่ะ
อีหลีนี่แล้ว
เป็ดโง่
โอ
อื้
โอ้ยมึงน่ะนะอีเจือนเอ้ยวันนั้นเดินไปด้วยกันกูเดินตามหลังมึงตุ๊กแกยังเรียกชื่อมึงเลย
ม
อ้าว
ปาด
ตุ๊กแกเนี่ยเอิ้นซื้อยายจืน
ใช่
มันเอิ้นจังใด
จืนจืน
เจ้าเอ้ย
โอ้ยว่าว่าแต่ถอยงัวกับเอิญซื้อเจ้าคือกัน
เว้ย
ฮะ
เนี่ย
ย่างล่องท่วงมันนั่นงัวเอิญใส่น่ะ
เออเออเอิ้นเอิ้นซื้อยายมอด
อ้าว
เออ
งัวมันเอิ้นจังใด
หมอ
ว้า งัวหน่อยเนาะมาเล่นมอย
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะอีฉันก็ยายฝ้ายแสนสวยค่ะ
อันนี้ ธนาคารธนชาติส่งมา
แล้วก็สถานีตำรวจส่งมาด้วยนะคะ
นั่น
เกี่ยวกันหยังกับตำรวจบ้าน
ว่าเกี่ยวตรงไหนเนาะ เนี่ยตำรวจเนี่ย
ฮะ
อุ้ย
นี่เมียตำรวจอ่ะ
ค่ะ
โอ้บัดไหนแท้มึงนี่เป็นเมียตำรวจดิ
จ้า
มึงบ่หูติกูสร้างตำรวจ
เอา
มึงไปอยากกูสร้างตำรวจ
บ่สร้างจังไดพญามเมียเจ้าของเล่นไพ่คือไม่จับจักที ก็ยังว่านะว่าถ้าไปจับเมียเจ้าของก็นอนนอกมุงบนเด้อเถา
มันบ่ดีก็อย่าไปเล่นตัวนะ
เอาว่าไปเล่นจังไดคันกูบ่ไปมันก็ขาดขาเขาล่ะ
อดว่า นาน
งาน ไม่เอาไม่เอาไม่
เอาละ
เออเออไม่เอาไม่เอา
ดี
อย่าไปส่งผู้อื่นไปแทน
นี่ยังว่าอยู่ดูค่ะยายฝ้ายแสนสวยแต่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะ
นั่น
เอาเปลี่ยนซื้อแล้วเปลี่ยนเตอหึง
เปลี่ยนตอนผัวพาไปเที่ยวมาเลเซียน่ะ
โอ้ไปกับขบวนรถซุ้มมันขวมนะบอก แม่นบอก
เอ้ยคนละขบวน
โอ้ที่
อืม
ว่ามันอุ้ยมันคือรอดวะ
โอ
คนละขบวน
้ไปฮอดมาเล่เลยไปเปลี่ยนซื้อ
ค่ะ
เปลี่ยนซื้อเป็นสาวมาเล่
จ้ะ
ซื้อว่าจังได
มีรูรอดอมาแทะ
ซื้อมาเป็นตะเขียนยากแต่
ว่าอยากดอกมวนคือหยังนี่
ว่าไหม
มีรูรอดอมาแซะ
แล้วผัวเปลี่ยนบ่
เปลี่ยน
ผัวซื้อหยัง
กูมีลอบมาแงะ
โอ้ย โอ้ยกูมาขึ้นรู้ตนนายทะเบียนทำไม
อืม
จักจะเขียนยังไงสะกดยังไงเว้ยเนาะ
อืม
มีรูรอดอมาแซะ
อืม
อืม
เอ๊ะถ้าไม่มีรูนี่เอาอะไรมาแซะ
เอาเสียมมาซัว
น่า
สิยากไอ้หยัง
เฮ้ย
ยัง
เอาเสียมมาสวบกูก็แวะ
อย่าไปหาสัวตัวทิพย์ตัวแดน
จับ
โอ้มันมามันนอไหมเอาแนะนำตัวเองหน่อยยาย
อีฉันยายจื้น ดอทคอม ค่ะ
ยายจื้น
จ้าก็เปลี่ยนชื่อคือกันนั่นแหละ
เอาเปลี่ยนเตอหึง
โอ้เปลี่ยนวังน้ำท่วมนั่นดิ
โอ้ซื้อมาน้ำน้ำ
เออ
ซื้อมวนบ่
กับพ่อฟังก็ดอกแต่ว่าก็คือสิบ่มวนคือซื้ออีนี่ดอก
ซื้อว่าจังใด
ก็ดึงหันหน่อยเวียดนาม
โอ้ยอันน้ำสกุลเด้
แกพาคำนามปู
โอ้ บัดไหนแท้อีกกดึงนี่มันมาแต่ทางเดียวกันก็อองซานซูจี
อีพวกนี้
โอ้โหโย
เอ๊ะ
นามสกุลมึงเป็นหยังคือฟู
เป็นไง
อย่าง
มันบ่มีน้ำหนัก
เห็นบ่ปลอมมองนั่นนะ
สั่ง
เออมาได้ยินคำว่าน้ำท่วมน้ำท่วมขอเริ่มมาคือพ่อสารพันชุดแรกของทีมตลกเฮา
ค่ะ
สารพันโลกฉีหนู
จ้ะ
เออ
บัดนี้ทั้งอนามัยพันล้นลงเรื่องไข้เลือดออกเรื่องปราบยุงไล่ซอยกัน
เออ เออเออ
อ่ะ
เยอะเลยอยากให้ว่าสารพันยุงไล่
โอ้
สารพันไข้เลือดออก
จ้า
ให้ย้ายจื่นเป็นภาพมวก
ก่อนสิว่าสารพัดข่อยมีปัญหากับอีนี่อยู่
ปัญหาอันใด
ปัญหาเนี่ย
เลี้ยงนามสกุลข่อยนี่ล่ะ
อืม
เนี่ย
มันสิมาหยุ่งมันยังกับฟู่บ่ฟู่มาเลี้ยงของกู
เอา
เอาเกียรติสำนีมันก็สิมีปัญหาฉันบอก
มีแล้วอยากจะทราบว่า
ปัญหายัง
อะไร
นมกูมีกี่อัน
อืมอืม
โอ้ย
โอ้ยถามก็ดีก็ถาม
เอาคันตอบได้ตอบ
คนก็ต้องมีนมสองอัน
ผิด
มีกี่อัน
มีเป็นพัน
โอ้ โอ้
นมยาวกหลายจนพันกันได้ กูถามมึงแน่
ถามไปยัง
มึงยาวผู้บ่าวอยู่กับมึงอะนะ เขาบ่ตีบ่ว่ามึงบอก
บ่ทงบ่ถามเรื่องสุขภาพสักคำยังทำได้
วันสุดท้ายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
โอ้ย
โอ้ย
อีสวนยาง
อยู่คนละมุมยังไปนั่นเขาอยู่
คนอย่างครับ
โอ้ย
เออก็เว่าเรื่องเอ็มร้อยห้าสิบท็อปไลน์ไดมอนด์นั่นเป็นยัง
เออ
บ่บ่บ่เดี๋ยวจะถามอีจืนก็ได้นักสัน
ถามมาอย่างไร
อีจืน
ยัง
อันก่อนกูจะถามปัญหามึงกูจะถามว่ามึงชอบเล่นฟุตบอลชอบเตะบอลบ่
ชอบฉันนี่แหละมือชุด
อืม
มึงเนี่ย
อืม
เออกองหน้านะคะกองหน้านะคะ
เออ
อืม
ถ้างานมึงฟังปัญหา มึงว่าสนามฟุตบอลนี่ทำไมเขาถึงชอบปลูกหญ้า
อืม
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลล้มมันถึงไม่เจ็บ
อืม
ไม่ใช่
เอาทำไมถึงชอบปลูกอ่ะ
ถ้าปลูกต้นมะพร้าวมันจะเลี้ยงบอลยาก
โอ้ยเอาตาเจ้าของเนาะ
เอามึงว่าโกฟุตบอลนี่ทำไมเขาถึงใส่ตาข่ายไว้ทางหลัง
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลเตะเข้าไปเนี่ยจะได้รู้ว่าลูกเข้าไม่เข้าไง
แล้วมันก็ไม่ไปไกลด้วย
ไม่ใช่
เป็นยังล่ะ
ไม่ใช่
เป็นยังล่ะฮะเนี่ย
ถ้าเอาผ้าม่านมาใส่มันจะเป็นโรงแรม
ที่มันมึงถนัดเนาะ
วะ
ถนัดเนาะ
โรงแรมนี่เนาะ
ให้ถามเนสัน
ไม่ถามอะไร
พยัญชนะไทยมีกี่ตัว
โอ้ยเด็กน้อยๆก็ตอบได้
ตอบมา
อืม
สี่สิบสี่ตัว
สี่สิบสี่ตัวแล้วมีตัวไหนโง่ที่สุด
งองู
ผิด
เอา
ทำไมว่างองู
เอาก็เวลาเขียนคำว่างูมันก็ใช้งองูเลยเนาะสะกด
ผิดผิดไม่ใช่งองู
แล้วตัวไหนตัวไหนที่
ตัวไหน
กอไก่และทอทงโง่
มันโง่
อ้าว
คือว่ามันโง่อยู่
เพราะมันไม่มีหัว
เออขนาดคนบ่มีหัวก็ยังโง่เนาะ
เออ โอ้โห
ครับ
แมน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 
เจิญ
จ้า
ขอถามคืนแน่
เอาถามมาค่ะ
พยัญชนะไทยตัวไหนที่ฉลาดที่สุด
ฉลาดที่สุดสงสัยก็จะเป็นสอเสือ
เออ ไม่ถูก
เอาตัวไหนอ่ะ
สอชิงสอชิง
สอชิงก็ไม่ถูก
เอา
ตัวไหนที่ฉลาดที่สุด
หอหีบ
ทำไมถึงว่าหอหีบ
เพราะว่ามันมีสองหัว
แหลมเอ้ย
เออ
แล้วพยัญชนะไทยตัวไหนที่คือลิงที่สุด
ยี่สนใจแล้ว
มันมีด้วยกันสองตัว
เอามันมีตัวไหนบึก
ต่อเต่ากับปอปลา
เอ๊ะทำไมถึงว่าต่อเต่าปอปลา
เพราะว่ามันย่อมาด้วยกัน
มันย่อว่า
เตะปาก
ว้าว
แม่มือ
ตัวไหนนะ
ตอปอ
ตอบ
ปอปอ
ตอปอแปลว่า
ตอปอ เตะปาก
แล้วออกแปลว่าอะไร
อกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวัดบางปิ้ง
โอ้ยบอกไป
โอ้ย โอ้ย
อีปอบมันก็กระแปะตัวสิบตัวเด่นนะออกก็แปลว่าองค์การอาหารและยาคลังอากาศ
โอ้ยไม่ถูกสักคนเลย
เนี่ย
อะไร
ออกแปลว่าอะไร
ออกแปลว่าออก
อีดีนี่วะ ออกออกแปลว่าออก
เออกูไม่ใช่ย่อนะกูไม่ได้ย่อนะ
โอ้ยมึงสะกดใส่กันด้วยล่ะเพื่อน เดี๋ยวกูถามมึงเลยกูก็ไม่ยอมหรอก
เอาเอาถามถามถาม
มีหมาหนึ่งตัว
หมาหนึ่งตัว
สุนัขหนึ่งตัว
เออ
กินข้าวในชามใช้เวลาสิบนาทีข้าวในชามหมด
เออเออเออ
แล้วหมาสองตัวจะใช้เวลาเท่าไหร่
ถามโง่โง่มันต้องใช้เวลาห้านาที
ใช่
แบ่งกันแบ่งกันตัวละห้า
เสียใจ
อ้าว
หลายกว่าหันยี่สิบ
มันใช้เวลาเท่าไหร่
ยี่สิบนาทีขึ้น
ทำไมต้องใช้เวลานาน
น่าแล้วว่ากินง่ายแล้วกัดกันก็หันแล้ว กูไม่เคยเห็นหมาตัวใดเอิญกันเด้อมามาเอาคนละเครื่องเอาคนละเครื่องมา เห็นตัวเออ
เน่าแน่
มันมาเห็นจังสิ
โอ้
โอ้ไร
เอายายจืดบาบาสารพันไข่เลือดออก
โรคภัยมีมากหลายอัน
โอ้ย อีปอบจืดเมือง
อะไร
มึงว่าให้มันสูงสูงกว่านี้ไม่ได้นี่เด่น
ว่าสูงสูงหน่อย
ได้เลย
อ้าวไปไหน
ไปยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ขึ้นไปยังหัน
เอาว่าสูงสูงอ่ะนี่
โอ้ยเขาบอกใครว่าเสียงสูง
ปอบตัวนั้นก็บอกว่าเสียงสูงเด้
โอ้ยอีนักเล่นไง
มันหาตกมาตายสิได้ว่านะมูบ่
เอาไง
นักเล่นบ่คือบ้านคือเมืองมันเคยมีเจียวนมขัดหลัง
หาไงล่ะ
นั่งลง ว่าสารพันไข่เลือดออก
เสียงสูงป่ะ
เออ
โอ้ยกูสมแขวกูได้
คันว่าสูงก็สูงอาจจะกูแสบดาก
เอาพอดีให้มูวาน้ำใด
โลกภัยมีมากหลายอันตรายมากับน้ำ มีน้ำ
ค้างในถ้วยในสามกระโปกะลา ให้ความทีม
แม่น
ว่าดูน้ำอย่างรถความให้หมดอย่าให้มี
เป็นอย่างจังให้ควมมาควมทำไมควมทำไม
ได้คนมีปัญหาเด้
มีคนถาม
ถามเนาะ
ยุงลายสิมาไข่มันสิกลายเป็นแมงงองแงง
แมงงองแงงนี่มันคืออะไรอ่ะ
กูตอบได้มันคือเงียป้ากับ
โอ้ย
ใช่ไหมน่ะ
แน่เนาะ
บอบอบอมันเงียปากาดสิบอกชัดๆมันคือลูกยุงลาย
ยุงหลายมันเป็นตัวจังใดอะมันตัวใหญ่ซ้ำโตสร้างบ่
บอบอบอตัวใหญ่กาดผู้ได้สิเป็นใครและเลียนละออก
ไข้เลือดออกนี่มันออกมองใดยง
กูตอบได้มันออกจากมองนี่ ซอหาแม่มึงทีซอละซอซอละซอกูละ
สม สมน้ำหนัก
รำคาญด้วย
ซอนั่นซอนี่เขา
มึงเห็นว่ามึงใครเลือดออกอ่ะ บอกพอมึงได้บัดเนี่ย
เออต่อไปนี่กูจะจำใส่ใจกูจนวันตายพุ่นละกูจะไปสอกไปถามใครอีกจักทีเลยนี่
เจ้าโมหูอีหลีติยาย
บ่
ไข้เลือดออกหรือขั้นเจ้าโมหูต้องไปถามองค์การอนามัยหรือไปถามอสมตามหมู่บ้าน ถามพ่อเยชลี่เนี่ยพ่อเยชลี่เป็นอสมอยู่อนามัยตำบลหนองไผ่มันมาใกล้เมืองอุดร
กูว่าถามผู้ใดทั้งนั้นแหละ
ถามบ่ถามเลยบ่
บ่
บ่จากหูเลย
บ่
เออเอา
เดี๋ยวมันจะออกมองหันอีกแหละ
นี่เออมันยานมันยาน
เออบัดนี้มาว่าสารพันแนะนำตัวซื้อไผซื้อมันว่าไผว่ามัน
จ้า
ให้ไผเป็นผู้ขึ้น
พูดนะผู้หัวหยองหยองเลี้ยงเลี้ยงหนากอกวอกขุมตาดำๆนั่นเบื้องหน้าแล้วไปแต่ขืนเก่งอยู่
คืนหยังละเว้าดีๆเด้อปากไว้แต่กินฉี่เด้อ
โอ้
ขืนสารพัด
เออ
โอ้ยมึงจะว่ามันขึ้นมะพร้าวก็ว่ารถน่าเจอ
บ่บ่กล้าว่าแล้วสิว่าข่อย
ขึ้นบักพร้าว ขึ้นมาล่างหน้าพ่อมึงติบักพร้าว
เอามึงก็วางใช่แหลม
หลายเที่ย
พระชันมึงก็ขึ้นมาจากหาลูกด้วยแหลมเด้อ
ขึ้นมาอย่างหลายแท้
เอามาเผื่อพ่อมึงด่า
เอ้ยพ่อก็ตายได้สามปีแล้วยังแต่จะทำบุญ
เอ้า พ่อตายอ่ะ
โอ้ยยุกใจปานไหนงั้นไปโมน้ำมัน
บ่ถามผู้ซื้อว่าพ่อเราตายบ่สันดอก
ตายคือกันนั่นล่ะก็พ่อมึง
เอาละ
อยู่ซื่อ
ต่างคนต่างตายเบิดทุกคนเลยล่ะเป็นกระพ้าเบิดทุกคนเลยล่ะ
จังไรเจ้าของกระต่ายตัว
เอาว่าเจ้าเนี่ยเป็นผู้พาหมูว่า
ว่า
เออ
เอาว่ากระตั้งโตตัวตั้งเตรียมเนี่ยเตรียมโตตัว
เออ
เอาตั้งใจว่านะเม่
นะโม
อุ้ยนะเม่พะนะกูว่ามันรถ
โอ้ท่านี่แม่มาคือลิงสิสดน้ำฮอนแต่เนาะ
สดหาพ่อมึงตีน้ำห้อนน้ำแข็งอยู่ไกลไปได้เขาก็ไปย่างไปซื้อ
เอาละว่าจะพิษกันไหม
ผิดกัน
ที่สดเท่ยัง
ว่ามันมันแกงมากระเบาบ่
หมดสมัยแล้วล่ะนะมาตัดโส
นั่นนะโมตัสสะ
อันเดียวกันละนะโมตัสสะลาภะคะวะโต
โอ้
อะระหะโตหกโตเกโตแปดโต
คือหลายตัวเท่อยู่เนี่ย
น้อยโตมันที่คู่กันจีมันมาหลายคน
โอ้ย
เอา
บัดนี้จากได้ก้าวเป็นเรื่องเล่าให้เพิ่นฟัง
จะรู้ว่าพยานจากคนดังมาร่วมกันจากคนดังมาร่วมกัน
คนที่หนึ่งสื่อแหลมทองพวกพ น้องเบิ่งให้ดี
คือลิง
มาเบื่ออีนี่แท้นอน อืมนอน อยู่เสียงอีสานมาสามสิบปีแต่ว่าบ่มีขี่ซีกีแต่ว่าบ่มีขี่ซีกี
เขียดแห้ง
เฉียดแห้งจนบ่มีขี่สีกี แม่นตีมึงมีเมียหลายไปเล่นใต้แต่บังไฟ
ดวงมือมันบ่หายมันชิบหายมึงหูบ่ มึงหูบ่ มึงหูบ่
อดเด้ออดเด้อใจ อดเด้อใจ อดเด้อใจ
บ้านกูสิยาน
สิไป สิไปใส่
กูสิไปละ
เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่
เฮ้ยเอาสอง สอง
สี่ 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 สองจ้า สองจ้า
พี่น้องเคยเห็นโบลิ่งขึ้นคู่มวย เอาผู้ต่อมาปะผู้ที่สอง
มึงถีบกูให้หยังแหลม
พูดพี่ ขึ้นเจ้าหันแล้ว
คนที่สองโดนเตะปาก
ซื้อจากของนั่นแหม่
ให้ว่าซื้อดิ
คนที่สองตามตลอดชื่อคำมอดพรคุณเดชพี่น้องโปรดสังเกตนะข่าวพิเศษนี่นะคือคำมอดข่าวพิเศษคือคำมอด
โอ้ยฝ่าสักบ่พาปากมันเนาะ เลี้ยวไปว่ามันแม่งครับ ข่าวพิเศษคือคำหมอข่าวพิเศษปะนะ
เอาอีปอบเนี่ยมึงจะอิจฉาอะไรกูเดี๋ยวนี้
เนี่ย
กูจะว่ายังไงกับช่างกูไม่ได้ไม่อยู่น้ำกู
เอาเอาพันพันพัน อ่ะแม่ใหญ่ยง คนที่สาม
เอาเย่ง
แม่ใหญ่ยงคนที่สามพี่น้องมาถามว่าเป็นจังใด แม่ใหญ่ยงตอบไวๆไข่มืดปิงบ่ได้
ไม่หยังเนาะ
จังแมนคอยเหลือใจเห็นของใหญ่ ว่าได้ จังแมนคอยเหลือใจเห็นของใหญ่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
จะได้ตูด
เป็นอย่างไรพี่จางคอย
ลามกนะคุณเหยียบข้ามเนี่ย มึงอย่ามาลามกนะ
ไว้
เป็นอย่างไรพี่จางคอย บ่ได้
แหลมเอ้ยมึงหูบ่หมอบอกว่าใส่บอดีใส่บอดีใส่บอดี
ใส่บอดี บ่ได้